สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่องซีนครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาห้องลับนะครับ เพราะวันนี้เป็นคลิปแรกของผม อีกอย่างหนึ่งสุขสันต์ปีใหม่นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเพราะแถวบ้านผมเปิดคอนเสิร์ต เสียงผมอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ ไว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 ที่แรกเลย เดี๋ยวก่อนขอเร่งเครื่องก่อน55ไปเลย นี่แหละดิบสุดเลย แล้วมันก็จะหมุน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 นี่แหละสไตล์ผม นี่บินได้ อ่ะลืมไปผมจะไปสอนหาห้องลับนี่นะ ให้คุณมาตรงนี่ครับ คุณเกิดมาใช่ไหม คุณให้ตรงมาที่ปั๊มน้ำมันนี้ นี่มาร์ทอาหาร ให้เรา นี่มาตรงมาร์ทอาหารใช่ไหม คุณอาจจะลืมไปแล้ว แต่ก็อาจจะมีคนถ้าคุณจำได้ อย่างน้อยคุณก็กดไลค์ให้ผม วันนี้ลืมผมลืมอย่างหนึ่ง วันนี้ผมขอแค่20ไลค์ก็พอนะน่าจะมีห้องลับอยู่ในนี้อีกที่หนึ่งคือตรงนี้ อีกที่หนึ่งคุณอาจจะจำได้อยู่ มันมีทางเข้าสองทาง โอเค เดี๋ยวผมพาไป อย่างแรกนะครับ คุณต้องไปจุดที่จุดเกิดก่อนทางแรกนะครับไม่ใช่สิทางแรก คุณต้องไปที่ โรงเรียนก่อนนะครับ นี่ให้มาถึงโรงมาถึงอันนี้นะครับโรงพักนะครับ แล้วคุณจะเห็นซอยให้คุณเข้ามา แล้วคุณจะเจอตรงนี้นะครับ ถ้าคุณเจอนะครับซับเวย์นะครับ ให้มันจะมีซอยอยู่นะครับ ให้คุณตรงเข้ามาครับ ผมอาจจะเร็วหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้4 ทุ่มแล้ว ถ้าคุณยังไม่เชื่อนี่นะครับ นี่นะครับ4 ทุ่มวันพุธ1 มกราปีใหม่เลย แล้วพรุ่งนี้ใครเปิดเทอมนะครับ ทางเข้าที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีห้องลับอยู่ในนี้อยู่นี่แล้วไปดูทางเข้าที่สองกันเดี๋ยวก่อนผมขอรีเซ็ตตัวก่อน ทางเข้าที่สองนะครับ จะอยู่ตรงนี้ ให้คุณไปที่สระน้ำนะครับ เดี๋ยวก่อน ผมต้องเอาเตียงมาก่อน จะมีห้องลับอีกอันหนึ่งที่มันต้องใช้เตียงอยู่ ห้องนี้ให้ นี่นะครับ ให้คุณมาที่ป้าย แล้วมันเขียนว่าดอลอเมเปิลนะครับ ให้คุณตรงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ว่ายลง แล้วก็เข้าไปเลย มันจะมีสองทางนะครับ ยังไม่บอกดีกว่า ตรงนี้ถ้าเราผ่านตรงสีขาวเนี่ย พอคุณออกมาจากตรงนี้แล้วใช่ไหมเนี่ย พอคุณออกมาจากตรงนี้แล้วใช่ไหม คุณจะเห็นอันนี้ ถ้าคุณหันซ้าย แล้วพอคุณก็เดินมาเดินมา แล้วมันก็จะมีท่อ พอออกไปปุ๊บ มันก็จะมาโผล่ที่ธนาคารแบบฟรีๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณต้อง นี่ อีกห้องลับหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ มันจะเข้ามาในห้องลับเดิมนะครับ นี่ ก็จะมีห้องลับที่คุณอาจจะ มันจะสามารถเข้าตรงนี้ได้นะครับ ให้คุณซูมหน้าจอมาสุดก่อนนะครับ แล้วหันไปแบบหันทางซ้ายนะครับ แล้ววางเตียง มันจะได้นะครับ พอเรามาแบบนี้มันจะได้มา เหมือนที่พี่โทเนอร์นายบอกนะครับ มันจะมีห้องลับอยู่ในนี้ อันนี้จะง่ายกว่านะครับ นี่ แล้วคุณสามารถว่ายโดยที่คุณต้องแบบซูมหน้าจอไว้อะ มันจะได้ดีมาก ให้คุณแบบกระโดดแค่นี้แหละ จะได้เลย นี่อันนี้มันก็จะแบ่งเป็นห้องอ่ะ คุณสามารถเอามาแต่งตัวนี้ก็ได้นะ ผมเคยลองแล้ว แล้วคุณระวังตกแมปนะ นี่ โอเค ไปดูอีกห้องลับกันเลย อีกห้องลับ อีกห้องลับนะครับ เอ้ย เอ้า อีกห้องลับนะครับ จะอยู่ตรง เดี๋ยวก่อน มันมีเสื้อใหม่มาไหม งงอ่ะ มันจะมีเสื้อใหม่มาไหม อ้าว ไม่มี หายไปด้วย เสื้อคริสต์มาสหายด้วยอ่ะทุกคน ให้คนมาที่โรงหนังนะครับ อันนี้ผมไม่ต้องใช้รถก็ได้นี่ ไปที่โรงหนังนะครับ แล้วขึ้นไปที่ชั้น 2 อ้าว เดี๋ยว ร้านป๊อปคอร์นที่อยู่ตรงนี้หายไปไหน นี่มัน เดี๋ยว อันนี้มันโรงหนัง ใช่แล้วอ๋อ ฮะ โห ฮะ มันเปลี่ยนไปอันนี้อ่ะทุกคน มันยังได้อยู่ไหม เดี๋ยวก่อน ผมขอลองก่อน ให้คุณมาตรงนี้ นี่ โอ้ โอ้ ไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน เพราะมันกลายเป็นข้างหลังไปแล้วอ่ะ อุ๊ย ผมมีอีกที่หนึ่งนี่นา ผมลืม นี่ให้คุณมาเข้าไปเลย คุณจะเห็นป้ายนี้ แล้วคุณจะเห็นประตูนี้ ทุกคนต้องระวังนะเนี่ย เดี๋ยวคุณตก แล้ว นี่ ให้คุณมาตรงนี้ แล้วเอียงแบบนี้เหมือนเดิม นี่ ก็จะมา แต่ว่าคุณต้องวางให้มันตรงที่สุด เท่าที่คุณทำได้ ก็จะเป็นแบบ อ๋อ มันไม่ตรงสักทีอะทุกคน นั่นแหละ มันจะมีห้องลับอยู่หลังนี้ นี่ไง มันก็จะได้แล้วนะทุกคน แต่ผมเตือนนะ ระวังตก มันก็จะมีตรงนี้อยู่อีก และกล่องนั้นคือห้องลับนั่น ห้องลับธนาคารที่เราเข้าไปนะครับ คลิปที่สอง ผมไม่รู้ผมจะทำอะไร ให้ทุกคนช่วยเลือกหน่อยนะครับ เจอกันละ บ๊ายบาย